สวัสดีครับวันนี้เปิดมาด้วยอยู่ในเมืองเลยนะ วันนี้เฮียมางาน เขาเรียกอะไรบางกอกกันพลาซาลอนแต่คือว่า แวะมาที่ สยามเซ็นเตอร์นะครับผมก็คือมาไหนมา Gundam Base ดูดิว่า Gundam Base มีอะไรเฮียไม่ได้มาหลายเดือนมากๆนะครับผมแล้วก็อยากจะรู้ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนี่ขึ้นมาชั้น เขาเรียกอะไรชั้น2ใช่ไหมที่สยามเซ็นเตอร์เจอเลยนะครับผมนี่ Gundam Base อยู่นี้อยู่ติดกับเนี่ยสยามเซ็นเตอร์ไอ้ดิสคัฟเวอรี่นะฮะนี่ครับผมถึงแล้วไป นี่ครับผมนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกในเดือนพฤศจิกายนนะเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไร GBWC นะครับงานแข่งนะครับผมนี่โอ้โห คนเยอะคนเยอะคนเยอะนะเรามาด้านหน้าดีกว่านี่ครับผมเรามาถึงด้านหน้าแล้วเห็นไหม นี่แบบนี้ด้านหน้านี่เห็นไหมมี showcase แบบนี้ว้าสวยงาม นะสวยงามนะ มาแบบนี้นี่ครับ The Gundam Base นะ ไม่ได้มาหลายเดือน หลายเดือนมากนะฮะนี่ The Gundam Base ไปครับผม พัวนี่ rx78 สีน้ำเงิน นะเข้ามาก็เหมือนเดิมนะ มีอะไรดูดีมีของขายเพียบเลย นะครับผมนะ นี่ครับนี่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  นี่ตัวโชว์ สวยงามเลยอ่ะทุกคนนะ นี่ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม มีอะไรนี่ครับผม อันนี้เป็นกันดั้ม New Gundam Titanium นะแล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะอันนี้เฮียมีเคยดีมีแล้วแต่สีไม่สวยนะจะบอกให้นะอันนี้ก็เป็น High New Titanium นะนี่แบบนี้สวยปะ ยังสวย สวยงามนะไอตัวนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วตัวนี้มันรอยมันเยอะ นี่ วิ่งนะสวยงามนะอันนี้เป็นตัวที่เป็นแบบว่า คอลเลกชันของ The Gundam Base นะนี่ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ Base แบบนี้3ตัว นี่ นี่ โอ้โห เยอะ นะฮะนี่ไอตัวนี้ 3,510 บาท นี่ครับมีเยอะนะมาดูกันได้ครับผมอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นี่ อันนี้540 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะ เห็นไหม นะฮะ มีสวยนี่ครับ The Gundam Base Limited rx78-3 นะอันนี้เห็นไหมกันดั้มเวอร์ชัน 3.0 นะฮะแล้วก็มีพวกเวอร์ชั่นที่ตระกูลที่เป็นกันดั้มใสเห็นไหม เป็นกันดั้มใส เป็นกันดั้มใส นะนี่โดม ใสๆแบบนี้ก็มีนะ โอ้มีเยอะนะครับผมนี่ครับผม ตัวไทเทเนียมอะไรเงี้ยเห็นไหมสีแปลกๆเนี่ยนี่แล้วนี่ก็เป็นงานที่ประกวดนะครับผม นะนี่เห็นไหม นี่ อันนี้ที่ได้ที่หนึ่งนะเห็นไหม นะ โอเค นี่เรามาดูวันนี้ดีกว่านี่เห็นไหมเนี่ยงาน GVWC ปีที่แล้วนะที่หนึ่งแล้วก็นี้รางวัลที่หนึ่งของ เด็กนะนี่เห็นไหมแล้วก็ได้แชมป์โลกด้วยนะสวยงามสวยงามไปต่อครับไปดูต่อฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่ กิจกรรมนะต่อกันดั้มนะเหมือนกันมี high grade เนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยเท่ดีแต่คือกล่องมัน กล่องมัน ขายรวมกันมันแพง นะ แล้วก็ work นี้นะฮะ กันดั้มอลิสนะวิวัฒนาการการต่อของมันเป็น section 1 2 3 4 5เนี่ยแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพวก Entry Gate นะแบบนี้ นะมีหลากหลายบาบาทอสมีตัวกันดั้มสีเงินสีทองอะไรเงี้ยนะสวยงามนะสวยงาม แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ขาย เยอะแยะเลย นะครับโอ้เยอะวันนี้เขามาซื้อของอะไรกันเนี่ยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก นี่ นะครับผมคนเยอะเลยทุกคน นะนี่เห็นไหม นี่เฮียก็พามาดูนะครับผมนะมีสีขายแล้วตอนนี้นะครับผม Mister Color นะครับผมนะมีขายและนี่กันดั้มซีดนะ นี่มีลายเซ็นด้วยนะลายเซ็นใครก็ไม่รู้อ่ะ นะเยอะเลยเยอะเลย นี่ The Wish for Mercury นะก็จะมีของขายประมาณนี้นะแต่เขาบอกว่าอันไหนหมดอันไหนมีนะนี่เห็นไหมประมาณนี้นะแล้วก็ นี่บาบาทอสนะครับไอรอนบัต นะแต่ละตัวนะไปเป็น high grade ทั้งนั้นนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ราคาหลัก700 600 500อะไรประมาณนี้แล้วก็มีของขายอยู่ตรงนี้นะนี่ Double O Seed นะครับผมมีเยอะนี่ตัวนี้นะเห็นไหม ยังใหญ่ บอกกันเลยว่ายังใหญ่ สวยงามนะฮะ มีเยอะนะฮะมาทุกคนมาดูกันนะเฮียก็เพิ่งซื้ออันนี้ไปนะครับผม2ตัวนี้นะได้กล่องรวมไปนะสุดยอดบอกได้เลยว่าสุดยอดมาก นี่เห็นไหม นี่นะแล้วก็มีนะ <laughs> ดีครับ นี่มีเยอะเลยทุกคนมาดูกันได้ครับผมที่กันดั้มเบสนะคนเยอะครับคนเยอะครับ นะคนเยอะมากนะนี่ไอตัวนี้เนี่ยสวย เนี่ยตัวนี้สวย นะ แต่หมดนะครับผมนี่นะ นี่นะโอ้นะ มีหมดเลย high grade นะพวกกูพวกอะไรเงี้ยตอนนี้น่าจะขายดีนะเพราะว่าหนังมันออกมานะคนก็อยากซื้อเอาไปโมนะนี่ นะโอ้โซเอาทั้งนั้นเลยเว้ยนะแต่ก็มาลองดูนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะในตระกูลฝั่งนี้ก็จะเป็น ไฮMG นะครับผมนี่ออกมาใหม่เห็นไหมตัวออกใหม่ก็คือเป็นนี่ครับผมนะเป็น C Pack แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็น New Narrative Version นะจริงๆแล้วมันก็ปรับเปลี่ยนไปพอสมควรนะ ก็มาดูได้นี่ราคา ลดด้วยนะครับผมเป็นสมาชิกนะ MG มีอะไรนี่เห็นไหมมี New Gundam แล้วก็มีUnicorn Narrative ชินันจูนะครับผม Double Zeta Unicorn Full Armor New Gundam Sazabi นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้เนี่ยใน MG นะสวยงามโดมลิกโดมแล้วก็นี่ไอตัวนี้ก็สวย เนี่ยน่าจะเอาไปทำเยอะ นะถ้าใครชอบโมนะสวยงามมากนะฮะ หลบไปนี่ครับผมแล้วก็มีตัวที่โชว์แล้วนี่ประกอบไปแล้วเนี่ยอีเปียนวิงอะไรพวกเนี้ยนะ นี่ในตระกูลที่เป็นPerfect Grade นะฮะนี่เห็นไหม นี่วิงซากุมีเพียบเลยนะ1:60นะมีเยอะ นะเราก็มาเลือกดูเนี่ยเห็นไหม mega size ก็มี นะ เนี่ยดูดิ ยูนิคอนมีหมดครับผม Mark II เห็นไหม นะเราก็มาดูนะวนมาดูฝั่งนี้ก็จะมีเยอะนะครับก็จะเป็นเนี่ย mobile suit ตั้งภาคต่างๆนะวนมาแล้วก็เป็นพวกตระกูล SD นะฝั่งนี้นี่เห็นไหม SD เนี่ยมีเพียบเลยนะ นี่ดูนี่ RE 100นันติเกลอย่างสวยครับผมแล้วก็มีอันนี้ครับผมนี่เห็นไหม อันนี้สวย นกแก้วจำเรียกชื่อไม่ถูก นะฮะสวยงามนะฮะวนไปครับผม นี่ครับนี่ครับผมแม่ เราอยากได้นะกำลังทำอยู่นะฮะนี่ครับแล้วก็ยูนิคอร์นกันดั้มเห็นไหม พวกกษัตริยานะ เนี่ยชินันจูมีเยอะนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมชาเคาน์เตอร์แอทแทก นี่อย่างนี้สวยๆหล่อๆแบบนี้น่าเอาไปโมซะจริงเชียวนะสวยไหม สวยจ้าไปเลยนะมีเยอะแยะนะครับผมแล้วก็เป็นพวกพรีเมียมบันไดเห็นไหมพรีเมียมบันไดก็จะเป็นตัวพิเศษแบบนี้ อะไรประมาณนี้ นะฮะ เยอะครับผมก็พาทุกคนมาดูนะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ Gundam Base ที่สยามนะอยู่ชั้น2นะพาทุกคนมาดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะคนก็มาซื้อกัน ตลอดเลยนะครับผมนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น ภาคตัวเด่นในภาคต่างๆนะว่าจะมีตัวไหนนะก็จะมี วิวัฒนาการเยอะแยะมากมายนะฮะอ่ะประมาณนี้กันดั้มคุงนะตั้งแต่ที่งานนะก็ประมาณนี้นะเอาแล้วกันพาทุกคนมาเดินเล่นใครอยากมาได้นะครับผมมีของมีกันดั้มขายเยอะแยะนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วจ้ะ bye bye สวัสดีมากครับผม ต้องซื้อซะแล้ว
สนับสนุนโดย Pro Model Shop ในแอปส้ม ร้านขายอุปกรณ์ทำโมเดลสำหรับสายประกอบ GUNPLA และ custom GUNPLA คนไหน ที่ต้องการอุปกรณ์แปลกๆ ดี มีคุณภาพจากแบรนด์ต่างประเทศ ทั้งคีมตัด มีดเดินลาย airbrush รวมไปถึงสีชนิดต่างๆ Pro Model พร้อมให้บริการช็อปเลยทาง Shopee Pro Model และติดตามข่าวสารทาง Facebook Phantom Pro Model and Color กำลังเติมสต็อกหุ่นเพิ่มเรื่อยๆนะครับ